สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมในช่องคนบ้านๆ เจนX วันนี้ก็จะ มาให้ชมทานอาหารนะ ก็คือทานอาหารกลางวันนะของวันอาทิตย์ นะครับของวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ก็ผม มื้อกลางวันเนี่ยผมกินเยอะมื้อมื้อเช้าผมไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ นะครับก็เป็นอย่างนี้ประจำก็คือกินกิน overnight oats กินผลไม้ซะเป็นส่วนใหญ่มื้อเช้านะครับ แล้วก็ มื้อกลางวันจะหนักมื้อเย็นก็จะไม่กินก็จะกินน้ำผักอย่างเดียว นะครับก็รักษาสุขภาพนะครับตอนนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ ก็เดี๋ยวอัพ ก็คือเดี๋ยวจะให้ดูนะมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาทูนะน้ำพริกปลาทูเหมือนกันอันนี้แบบแห้งแบบเปียกนะครับอันนี้จะเป็นน้ำยา กะทินะครับ น้ำยากะทิใช้ปลาโขกนะครับใช้ปลาโขก นะครับแล้วก็อันนี้ ผมพูดชื่อผักผิดนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ ไม่มีเลยในนี้ผักเคล อันนี้เป็นผักนะครับผักเคลนะฮะผักเคล ไม่ใช่ผักแคล นะครับผัก แล้วก็มีใบชะมวงนะใบชะมวงด้วย อันนี้คือใบ อันนี้คือใบชะมวงนะใบชะมวงนะครับคือใบชะมวง อย่างนี้เขาเรียกใบชะมวงนะใบชะมวง ก็กินกับพวกน้ำยากินกับน้ำพริกดีนะกินน้ำพริกดีแล้วก็จะมีผักอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เขาเรียกผักอะไร อันนี้ผักติ้วนะผักติ้วเนี่ยอันนี้คือผักติ้ว นะครับก็ไปซื้อที่กลางซอยนะเขามีขาย นะครับผมชอบกินนะกินกับแกงใต้อร่อยอันนี้ก็เป็นน้ำยาใต้เหมือนกันนะน้ำยาใต้ ส่วนอันเนี้ยผม จำชื่อไม่ได้นะก็กินออกฝาดฝาดมันๆนะ ส่วนใบชะมวงเนี่ยกินออกเปรี้ยวๆมันๆเปรี้ยวๆนะครับ ส่วน ใบติ้วนะผักติ้วผักติ้วใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นผักติ้วนะ เนี่ย อันเนี้ยก็จะกินออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ฝาดนะครับแต่เปรี้ยวไม่เยอะนะครับก็อร่อยนะเปรี้ยวอร่อย นะครับก็วันนี้ผมก็ จะมากินกับ ตัวนี้นะครับ น้ำยาแล้วก็น้ำพริกนะฮะ น้ำยาก็น้ำพริก ก็พร้อมข้าวด้วยเดี๋ยวผมจะ เอาน้ำยานะผมชอบเกี่ยวข้าวมาก นะครับ ชอบเกี่ยวข้าวมาก แล้วก็ ใส่น้ำยาไอ้ใส่นี่ไปเลยนะครับ จริงๆแล้วมันต้องมีใบ ใบนี่ด้วย ใบแมงลักนะฮะใบแมงลักก็จะอร่อยนะครับ นี่เราก็เด็ด เมื่อก่อนผมกินผักไม่ค่อยเก่งนะผมกินผักไม่ค่อยเก่ง ก็นี้ต้องมากินผักนะ ต้องมากินผัก อันนี้แก่ก็ไม่เอานะอันนี้มันแก่ไป นะครับ เราก็เลือกใบที่มันอ่อนๆนะใบที่มันอ่อนๆครับ อร่อยนะ ลองหาทานกันนะครับอร่อย มีประโยชน์ด้วยนะครับเป็นสมุนไพร นะเป็นสมุนไพร ก็เดี๋ยวผมกินกับข้าวก่อนแล้วกัน ครับ อืม ใช้ได้ อร่อยนะ อันนี้ซื้อไว้หลายวันแล้วเราก็มาล้างน้ำให้ดีๆนะก่อนนั่นก็ล้างน้ำ ล้างน้ำก่อน นะครับ อันนี้แก่ไปก็ไม่เอา นะครับเราชอบกินยอดอ่อนๆ อันนี้ผมก็ลงมาในสวนหมดแล้วนะ ก็กินอย่างนี้ดีนะเดี๋ยวกินขนมจีนก่อน นี่ไว้ก่อน น้ำยารสชาติก็ไม่เผ็ดมากนะครับก็คือน้ำยาเป็นน้ำยากะทิน้ำยาปลากะทินะ เนี่ย เขาใช้ปลาโขกนะฮะแล้วก็กะทิ นะครับ รสชาติก็ไม่เผ็ดมากนะครับถ้าเป็นน้ำยาแบบใต้เลยแท้ๆเลยอ่ะเผ็ดมากนะครับเผ็ดโอ้กินเดี๋ยวนี้ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว อืมอร่อย ประมาณคือ ก็มือใหม่หัดทำคลิปนะทำคลิป แต่ก็ขี้เกียจด้วยนะผมเป็นคนขี้เกียจ ขนมจีนน้ำยานะน้ำอ่า เส้นก็จะเป็นเส้นสดนะเส้นขนมจีนเนี่ยเป็นเส้นสดนะครับ ก็จะดีหน่อยนะถ้าเส้นไม่สดมันก็ จะไม่ค่อยอร่อยมันจะออกแบบ มันจะออกแบบเหมือนมีแอลกอฮอล์ นะถ้าเส้นไม่สดนะ ครับ หมดแล้วก็ไปซื้อใหม่ ไม่ยาก ตลาดอยู่แค่นี้ นะครับ ก็เป็นสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นพวกเนี้ย ก็คือใบชะมวง แล้วก็ ใบที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยนะก็คือเวลามันออกใบมาแล้วก็เด็ดยอดอ่อน มาได้นะครับก็ สูง ยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะอายุยืนพวกไม้พวกนี้เป็นอายุไม้อายุยืนทั้งนั้นเลยนะครับไม้อายุยืนทั้งนั้น เราตายไปแล้วยังไม่ตายเลยนะเราตายไปแล้วยังไม่ตายเลย ครับอยู่ไปเถอะถ้าไม่มีใครโค่นมันก็ไม่ตายหรอกครับ ก็ไปปลูกไว้ในสวนก็ ช่วย ฟอก อากาศ ให้คนแถวนั้นไปนะครับให้คนแถวนั้นไป คนที่บ้านต่างจังหวัดไปนะครับ ที่บ้านผมอ่ะ เขาอ่ะทำนากันนะเป็นพื้นที่ทำนา ที่บ้านต่างจังหวัด เมื่อก่อนนะ หัวคะนาเนี่ยจะมี แต่ละหมู่บ้านแต่ละแต่ละบ้านคนที่เขาทำนาเนี่ย ต้องมีต้นไม้นะต้องมีต้นไม้ไว้พักกินข้าวกัน นะ พอพฤติกรรมของชาวนาเปลี่ยนไปก็คือเอารถเมื่อก่อนสมัยก่อนนะ เขาจะใช้เคียวเนี่ยเคียวเกี่ยวนะเกี่ยวข้าว แล้วก็ใช้คันเน็ตเนี่ย คันเน็ตก็จะมีสองแบบ คันเน็ตแบบใช้ กระสังข้าวนะยาวๆเนี่ยยาวประมาณสามเมตรสี่เมตรเนี่ย เอามาฟันเป็นคันเน็ตกับใช้คันเน็ต จากใบจากนะ ใบจากนะต้นจากเราเนี่ย ใบจากเราเป็นคันเน็ตเขาจะมีขายในตลาดเราเขาจะเป็นมัดๆนะในตลาดเราแต่คันเน็ต คันเน็ตทำจากฟางเนี่ย ก็คือคนทำนาต้องมาฟันเองมาฟันคันเน็ตเองนะ ก็คือ เขาทำนากันสมัยก่อนนะทำนาตอนนี้ผมผมผมก็ยังทำสมัยก่อนไม่มีรถดำไม่มีรถเกี่ยวแล้วครับ ไม่มีรถดำไม่มีรถเกี่ยวแล้วครับ ใช้คนดำทั้งนั้นแหละครับใช้คนดำ แล้ว ใช้เป็นนาน้ำอ่า เป็นอ่าไม่ใช่นาน้ำตมนะนาน้ำตมเมื่อก่อนน้อยเพราะหญ้า เมื่อก่อนยาฆ่าหญ้ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะใช่ป่ะ ตังที่ซื้อก็ไม่ค่อยมีกันก็ ส่วนส่วนใหญ่จะใช้ดำนากันจะใช้คนใช้แรงงานคนดำนากัน แล้วเวลา หญ้าขึ้นในนาเนี่ย ใช้คนถอนนะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยาฉีดพ่นฆ่าหญ้า ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเองนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวประหยัดมากนะครับสมัยก่อน นะพอเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้คนเกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นแพใช่ป่ะเป็นแพเสร็จปุ๊บ ตากไว้ให้มันแห้ง จากสดๆเนี่ยตากไว้มันแห้งประมาณ สามสี่วันถ้าแดดดีๆสามสี่วันก็แห้งแล้วพอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่หอบก็คือเจ้าของนาหรือจ้างใครมาหอบหรือลงช่วยกันลงแขก มาหอบหอบเป็นเป็นฟ่อนแล้วก็ใช้คันเน็ต มัดนะครับจากนั้นก็ใช้ มัดมัดเป็นเป็นเป็นแถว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 ไปเลยนะครับจากนั้นคนคนที่จะรวมอ่ะ คนที่จะรวมข้าวนะครับก็คือต้องเอาข้าวอ่ะที่ปั้นเป็นก้อนเนี่ย ก็คือมัดเป็นฟ่อนๆเนี่ย เอามารวมกันโดยใช้ ในการหาบในการหาบก็คือใช้ขลาวขลาวขลาวไม้ไผ่เสียบปุ๊บแล้วก็หาบ หาบกันมาเรียงเป็นหัวปลาสร้อย นะครับเรียงเป็นหัวปลาสร้อย จากนั้นก็พอเรียงหัวปลาสร้อยเสร็จสับเรียบร้อย อ่ารถเข้าได้ใช่ไหม พื้นดินไม่พื้นพื้นดินตรงที่เราเรียงเนี่ยที่รถรถเข้ามาขนได้เนี่ย ก็คือไม่ติดลมก็คือพื้นพื้นพื้นนาแห้งพอพื้นนาแห้งดีแล้วเนี่ย ก็เอารถเข้ามาขนข้าว สามารถเอารถ ขนข้าวขึ้นไปแล้วก็ ไปเก็บไว้ใน แถวบ้านก็คือเมื่อก่อนบ้านผมมันจะมีเป็นลานข้าวเลย เป็นลานข้าวเราก็เอาข้าวจากที่นามาเรียง มาเรียงที่นั่น มาเรียงที่ตรงลานข้าว นะครับเรียงตรงลานข้าว ก็เรียงเรียงเสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อก่อนผมทันนะเมื่อก่อนใช้ วัวกับควายเนี่ยเดินรอบแล้วก็เดินวนรอบ เอาข้าวเนี่ยที่เราเรียงหัวกระสร้อยเอามาวางเป็นเป็นเป็นตั้งๆคว่ำหัวลงแล้วก็ อ่าคว่ำปลายข้าวลงแล้วก็เอากระสังขึ้นไว้ข้างบนเป็นฟ่อนๆอย่างนั้นเรียงเป็นฟ่อนๆนะเรียงเป็นฟ่อนๆอย่างนั้นแต่ พอเรียงเป็นฟ่อนๆเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาวัวไล่วัวขึ้นไปเนี่ยไล่ควายขึ้นไปอ่ะให้วนรอบเพื่อจะปลดนะตัวข้าวออกจากกระสัง นะออกจากกระสัง โอ้ยทำนาสมัยก่อนเหนื่อยมากเหนื่อยมากนะ เหนื่อยมาก อ่ะต่อนะต่อ พอข้าวร่วงแล้ว พอข้าวร่วง พอข้าวเปลือกร่วงจากกระสังแล้ว จะทำยังไงกระสังนะที่อยู่ข้างบนนะเอาออกก็ใช้คันฉายคันฉายไม้ไผ่เราที่เป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นไม้ไผ่แท่งยาวๆแล้วก็มีปลายงอนๆไว้เนี่ยเขาเรียกคันฉาย คันฉายก็ช่วยกันลงแขกก็ก็ต๊อกก็ต๊อกต๊อกเอาฟางขึ้น เอาฟางไว้ไปรวมที่ใดที่หนึ่งก็คือ สมัยก่อนที่เป็นในรูปที่เป็นฟางอ่ะมูลแล้วก็มีเสาไม้ไผ่ปักอยู่นั่นคือเอาคันฉายเนี่ยกระต๊อกขึ้นไปข้างบนนะเหวี่ยงขึ้นไปเหวี่ยงขึ้นไปแหละ นะแต่ครั้นี้ก่อน เหวี่ยงขึ้นไปมันก็ต้องมีไม้ไผ่มาปักไว้ก่อนนะมาปักไว้ก่อน นะ นั่นแหละ นี่คือคือของจริงนะผมทันนะสมัยก่อนผมก็เล่นกองกองฟางที่นั่นแหละนะ ขึ้นเล่นต้อนแอบกันเล่นไล่ขับกันที่นั่นร่วงมาไม่เจ็บมาเพราะฟางมารองรับ <laughs> ผมทันนะผมทันบ้านผมผมผมทันอยู่ พอหมดยุคตรงนี้แล้วเนี่ย วัวควายเดินแล้วก็ใช้รถไถต่อไปเขาไม่ใช้ควายแล้วเขาใช้รถไถเราเนี่ยรถไถเล็กเราเนี่ยรถไถใหญ่เราเนี่ย รถไถตาตะกแตนเนี่ยที่เป็นตาคล้ายๆตาตะกแตนเนี่ย ขึ้นมาย่ำเลยมันก็จะง่าย นะพอย่ำเสร็จก็ใช้คันฉายก็เตาะเตาะ กระสังขึ้นไปข้างบน พอหมดยุครถตรงนี้แล้วเนี่ยไอ้รถพ่นข้าวรถสีข้าวเข้ามาแต่ใช้เครื่องยนต์แต่เอาฟ่อนข้าวเนี่ยเอายัดเข้าไปใส่แล้วก็มันก็พ่นฟางออกที่หนึ่งแล้วก็ข้าวก็ออกมาอีกที่หนึ่งข้าวเม็ดข้าวออกมาที่หนึ่งแกบก็ออกไปอีกที่หนึ่งอันนี้คือการแยก พอหมดยุคตรงนี้แล้วเนี่ย เมื่อก่อนนะมันจะเป็นรถอีแตนก็คือรถอีแตนด้วยก็คือเสียบเข้าปุ๊บมันก็จะนั่นเลยมันมันก็จะ มันจะมาคู่กับรถอีแตน นะ คู่รถอีแตน พอหมดยุครถไอ้รถพ่นข้าวอย่างนี้แล้วอ่ะก็คือรถพ่นข้าวอย่างนี้แล้วก็มาเป็นรถเกี่ยวข้าวพร้อม พร้อมกับ สีข้าวพร้อมเลยนะครับเกี่ยวข้าวแต่ความเสียหายเยอะก็คือเวลามันมันจะเป็นตัวปั่นเป็น roller ตัวปั่นอย่างนี้ใช่ไหม ข้าวไหนไม่ถึงมันก็จะย่ำม้วนไปเลยนะ นะก็คือข้าวข้าวมันจะตกเยอะความเสียหายมันจะเยอะตรงเนี้ย ก็ชาวนาก็ต้องรับความเสี่ยง อ่ารับคอสตรงนี้ไปนะรับคอสตรงนี้ไป ก็เดี๋ยวนี้ชาวนาก็ปัจจุบันก็ทำแบบนี้นะครับทำคือใช้รถพอนั่นเสร็จปุ๊บ พอพอพอข้าวเหลืองปุ๊บก็โทรนัดกับคนรถเกี่ยวข้าวมา รถเกี่ยวข้าวมาปุ๊บมาเกี่ยวสับสับเรียบร้อยปุ๊บ พอได้อุ้มหนึ่งรถเกี่ยวข้าวที่ได้อุ้มหนึ่ง ในไซโลข้าวเต็มในไซโลก็มาปล่อยให้รถก็ไปขายที่โรง โรง รับซื้อข้าวได้เลยนะครับโรงรับซื้อข้าวได้เลยเดี๋ยวนี้มันง่ายนะมันง่ายมันง่ายแต่ชาวนาก็ต้องรับคอส ก็คือไหนค่าใช้จ่าย ค่าความชื้นเนี่ยค่าความชื้นมันจะไม่ได้ สมัยก่อนเขาจะตากข้าวไว้ก่อนก่อนจะขายเอาไว้ยุ้งข้าว นะครับข้าวมันจะแห้งนะครับข้าวมันจะแห้ง ความชื้น สัมผัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาไม่จะตกลงมาข้าว นะครับถ้าความชื้น ดีราคามันก็จะดีนะ นะครับตรงหน้าที่เราซื้อ นะครับ เดี๋ยวนี้ชาวนาภาคกลางไม่ค่อยมีใครเก็บข้าวไว้ในยุ้งแล้ว นะครับข้าวไว้ในยุ้งแล้ว พอเกี่ยวเสร็จก็เอาไปขายเลย ประมาณนี้ อ่ะ อร่อยนะเนี่ยอร่อยอ่ะ พริกแกงก็ไม่เผ็ดนะครับน้ำพริกก็ไม่เผ็ด แต่ผมอยากกินอันนี้ เนี่ยปลาทูเนี่ย ผมเริ่มมั่วแล้วนะ ถ้ามีกระชายด้วยอร่อยเลยนะกระชาย กระชายหั่นมาเป็นแว่นอร่อยผมชอบกินด้วยกระชาย โอเคแค่นี้ก่อนนะ